โอ้ยมึงจะมากกันไปเลย
เนทมึงเล่นขนาดนี้เลยเหรอ
เล่นหัวเลย
มึงคิดเหรอว่าคน
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
มึงตีหัวกูเลย
อ่ะกูตีหัวแล้วทำไมกูจะตีไม่ได้ไง
แล้วคนเยอะแยะเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยมึงคิดว่ากูไม่กล้าเลยนะฮะ มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ
โอ้ โหมึงกล้ามากเลยนะ
มึงคิดเหรอว่ากูไม่กล้า
มากไปนะเนี่ย
มึงเป็นใครล่ะ
เอาสิ
มึงเป็นใครล่ะมึงเป็นใครล่ะ
โอ้ยรำคาญจังเลยละพอเดี๋ยวกูไปใส่แว่นแล้วล่ะ
เอางี้ละกันถ้า
เอาสิเอาสิกลัวที่ไหน
มึง แน่เหรอ
โอ้ยมึงก็ยืนเฉยไม่ช่วยกูเลย
แน่เหรอมึงแน่เหรอ
เอาดิเอาดิเอาสิเอาสิ
มาดิมาดิ
โอ้ย อะไร
หันหลังใหม่สิ
ทำไมอ่ะ
มึงหาเขา
มันมีอะไร โอ้ยโรคจิต
เขาท่าเหมือนกันนะ
มึงนี่นะ
โอ้ไอ้จังไร
พวกมึงนี่ลามกชัด
มึงนี่
ๆเฮ้ยเฮ้ย
อย่านะเว้ย มึงอย่านะ
ผู้หญิงนะเฮ้ย มึงจับเขาไม่ได้หรอกจับของกูเนี่ย
แน่
โอ้โหกูไม่จับเลยไอ้ควายถ้าปลาลิ้นหมา
แหมปากดี
นี่เขาบอกให้มึงไปทำโรงพยาบาลยันฮีมึงไปทำที่ไหนมาเนี่ยอีชิบหายตัดออก
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงเหี้ยอะไรไปยืนเยี่ยวกูยาวกูอีก
ไม่ต้องพูดเยอะ
เอาไง
ทำไม ทำไม
มึงจะเอาไง เอามึงแน่ไงล่ะมึงแน่ไงล่ะ มึงเป็นใครล่ะมึงเป็นใคร
โอ้ยโมโหแล้วเว้ย อย่านะเว้ย
เติร์ก
คนดูเขามองแล้วนะเขาห่วงเน็กประกายเพชรมากนะมึงมา ลามกกระจกกระเปดไม่ได้นะ
แล้วแฟนคลับเขามาเยอะ
เออ
จับก็จับไม่ได้
กูขออะไรอย่างได้ไหม
ขออะไร
ฉากนี้กูขอเล่นได้ไหม
ไม่ได้ เก็บไว้ให้กู
กูขอแค่ตรงนี้
มึงกล้าทำลูกเหรอฮะ ดาน
แม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจเลยแม่
มึงไม่ได้ตั้งใจเหรอ
นั่งตรงนี้
ลูกกูเนี่ยหน้าแตกเนี่ยมึงบอกมึงไม่ได้ตั้งใจฮะมึงจงใจอะ
แม่อย่าตีธงชัยเลยนะแม่ธงชัยเจ็บแล้ว
เจ็บเหรอ รูปร่างจะมึงเจ็บได้ด้วยเหรอ วันนี้พ่อมึงไม่อยู่ และภายในบ้านหลังนี้กูเป็นใหญ่ คนอย่างมึงเนี่ยนะมันต้องสั่งสอนฮะนี่ไอ้พวกไอ้นี่กูเกลียดมึงให้ตายเลยกูจะเกลียดมึงให้ตายไปเลย
มึงจะทำอะไร ยา
ทำไม นี่มึงไปขี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ไหนมาฮะ
เสื้อกั๊กเอาเสื้อกั๊ก
เสื้อกั๊กเหรอ
นี่มึงจะทำอะไรยา
ทำไมมึงไม่ต้องเสือก
ก็นี่มันหลานกู
หลานมึงได้ยังไง กูเป็นแม่กูเป็นแม่เลี้ยงมันกูก็ต้องสั่งสอนลูกสิ
ก็รู้เด็กมันตัวแค่นี้มันจะไปรู้เรื่องอะไรแล้วแค่มันกินกูกินข้าวมันทำงานก็เสร็จแล้ว
ทำงานก็เสร็จแล้ว แล้วบาดแผลมันไปหน้าลูกกูล่ะเนี่ยฮะลูกกู หน้าแตกพยานก็มีแล้วมึงทำลูกกูได้ยังไง
เลี้ยงมารู้นิสัยดีใครดีใครชั่วในบ้านเนี่ยฉันเข้าใจดีแต่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าใครผิดใครถูกเนี่ยตอนนี้เราตัดสินอะไรไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าหลานฉันผิดฉันก็ขอโทษแทนหลานฉันด้วย
ถูก
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่มึงไม่ต้องยุ่งไม่ใช่เรื่องของมึงอะไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่า
มึงจะหนีไหมมึงใหญ่ลูกหลานกูไอ้ตุ๊ก
โอ๊ย
คุณนายใจเด็ดมากเลยค่ะ
ดัน
อียา มึงทำกูเลือดเลยเหรอ
ก็เอามาสิ
ฮะ
เฮ้ยนะพ่อ
ช่วยยาด้วย
ไปดู